ก็อยู่แบบ
เสาที่3ด้านหลัง
ว่าพิชาติ
ผมเขามาเป็นผู้นำพ.ศ. 2534
เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งนะเขาจะเป็นเขต
มีร้อยเวรจุด
ข้ามถึงนั่นไปสอดไป
แม่น
ใช่ก่อน
ถ้าเกิดนี่ ได้ทั้ง ต่อขึ้นไปนี่ตัวเนี่ย ไม่ต่ำกว่า200,000นะนี่
ป้องกันอย่างดีก็ยังโดนนี่ พวก ดังนาเลย แต่ต้นมันสวยนะ
สวยมากเลยท่อนเนี่ยเดี๋ยวมันติดไอ้ตัวนี้แหละ ที่กำนันว่าแกมาครอบไว้แกมา
ป้องกันไม่อยู่
ตรงสะพาน ที่ต้องเรียกไปทาง บ้านรองผู้ใหญ่บ้าน ไม่รู้ว่าหน้าที่หันไปทางถนนตัดใหม่หรือว่าหันหลังไปถนนตัดใหม่หนูก็เลยบอกไม่ถูก หันหลัง ถ้าหันหลังถ้าตอนที่อยู่สะพานที่เลี้ยวซ้ายค่ะ ใช่เลี้ยวซ้ายเลียบไปตามคลองแล้วจะเห็นสะพานปูนแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกที ตามโค้งแล้วพี่จะเห็นสะพาน
โอ้เนาะมันทำไมฝีมืออย่างนั้น
ต้องกดไฟไปก่อนไง
ถ้าเกิดกดเจ้าหน้าที่ต้องรู้ว่า
ใช่ค่ะเลี้ยวซ้าย
ลูกน้องบอกว่าไปเช็คที่ต้นที่ว่ามีไม้ดังกล่าวไหม ลูกน้องไปดูที่คนนี้ทำได้ครับว่าไอ้ไม้ที่ว่ามีไหม คิดว่าแกคงเอาไม้ไปเอาไม้
ต้องไปหาไม้มาก่อนไปตามไม้เอา หาให้เจอนะลองดูซิจะอยู่ที่ไหนอยากรู้เหมือนกัน ผู้ว่าเขาอยากได้ไม้คืนน่ะ
ข้อมูลเขารายงานมาวันจันทร์มี คืออย่างนี้ผมมีเครือข่าย ไม่ใช่ คนที่รายงานผมก็คือ เครือข่ายของผม คือ FC ผู้ว่า ให้ข้อมูลมา ให้ข้อมูลว่าเขามีอย่างนี้ ผมก็เลยแจ้งให้ทางนายอำเภอ แล้วก็ทางผู้การตำรวจ นะครับ แล้วก็ทางป่าไม้ กับกลุ่มนี้ เพราะว่าเราปล่อยไม่ได้ครับ มีแบบนี้ไม่ได้ครับ มันถือว่าเป็นเรื่องที่ผมบอกแล้วว่านโยบายพวกนี้ไม่มี หนึ่ง ยาเสพติด ยาเสพติดไม่แต่ผมยังพูดไม่ได้ในช่วงนี้ แต่ผมมีข้อมูลแล้วล่ะ และตอนนี้ทางตำรวจก็มีการดำเนินแจ้งความดำเนินคดีไปแล้ว นะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วไปอยู่ระหว่างท่านผู้การก็ลงพื้นที่เองครับ ตอนนี้ก็ ผมก็จะมีหนังสือนะครับ ตอนนี้ก็รายงานเบื้องต้นมาแล้ว ว่าโอเค มีการนำ ไม้ออกจาก
ไม้พะยูงไม้ของกลางหายในเขตอบต.ในเขตพื้นที่สภ.โนนสูงนะครับ ผมก็ได้ลงพื้นที่ไปกำชับการปฏิบัติกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ เบื้องต้นนะครับก็ได้รับทราบว่าไม้ของกลางเนี่ยหายไปจาก ที่เก็บของกลางในอบต.ในเขตพื้นที่โนนสูงนะครับ ตรวจสอบแล้วสอบถามพยานหลักฐานแล้ว มีข้อมูลพอสมควรทราบว่า มีเจ้าหน้าที่รัฐนะครับส่วนหนึ่งนะครับเข้ามามีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการสูญหายในครั้งนี้นะครับก็ได้กำชับพนักงานสอบสวนให้ดำเนินการอย่างเคร่งครัดนะครับเพื่อให้ติดตามไม้ของกลางและก็ผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีครับ
ครับเมื่อวันจันทร์นะครับ ผมได้รับ แจ้งข้อมูลมาจากทางพี่น้องประชาชน ในไลน์ส่วนตัวของผม ซึ่งผมให้ไลน์ส่วนตัวแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของผู้ว่าการจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่แล้วนะครับ ในการแจ้งเบาะแสก็ได้แจ้งเบาะแสมาให้ผมทราบ ผมก็เลยสั่งการให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอำเภอนะครับ ทางผู้การตำรวจ ทางป่าไม้ แล้วก็ทางธนารักษ์ได้ไปหาข้อเท็จจริงในเบื้องต้นให้ผมหน่อย ผมก็ได้ข้อเท็จจริงมาแล้วครับตอนนี้ผมมีหนังสือสั่งการให้ตรวจสอบที่จริงแล้วก็สอบสวน บุคคลที่เกี่ยวข้อง หรือแม้กระทั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะ มานำไม้ที่เก็บรักษาไว้ที่เทศบาลนะครับ ว่าไม้ไปไหนนะครับ จะต้องมีผู้รับผิดชอบ เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เรื่องนี้ผู้ว่าผู้การไม่รู้ไม่ได้ครับ ต้องรู้ครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องรู้นะครับว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้อง ขอที่จะปกปิดข้อมูลบางอย่าง แต่ผมมั่นใจผมมีข้อมูลแล้วนะครับว่าผู้ใดเกี่ยวข้องหรือหน่วยงานใดเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้ขออนุญาตที่จะยังไม่เปิดเผย แต่มีความก้าวหน้าแน่นอนครับ แต่ผมถือว่ามันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น นะครับ เพราะว่ามันเป็นนโยบายของผมอยู่แล้วนะครับ นโยบายของผมหนึ่งนะครับ ยาเสพติด ต้องเข้มข้นจับกุมไม่มีการนำมาขายใหม่ สอง นะครับ เรื่องการค้าแรงงานเด็กโดยเฉพาะ เรื่องทางเพศอันนี้ผมไม่ได้นะครับ3ปัญหาเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการตัดไม้ทำลายป่าถือว่าเป็นนโยบายสำคัญ นะครับที่เราจะต้องแก้ไขในพื้นที่ของเราเพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุการณ์ขึ้น เราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุดครับ ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาถือว่าฝ่ายปกครองนะครับถ้าเขาไปเกี่ยวข้อง ก็ต้องว่ากันไปตาม นั้นครับ